ใกล้ออกยังอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ถ้าอยากรู้เวลาออกถามคนในรถนี่เป็นไงคนจับเวลาให้ผมแหละส่วนตัวเลย
เวลากี่กี่นาทีกี่นาทีจับเวลา
ไม่เกินสี่ครับ
นี่เป็นไงของจริงไหม
เป๊ะเป๊ะ
โธ่ เป็นไง
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว มารอเพื่อนนะทุกคนนครบาลรีบมานะ
รวมบ้าน
รอเพื่อนทุกคนเลยนะครับ โดนแน่ๆดูทรงแล้ว
reset เลยบอกตำรวจ reset เลยเราบอกตำรวจ reset เลย spike trap หน้าบ้าน JK ต้องมีเอ้ยบ้านหน้าบ้าน
วินัยสิบสองชั่วโมง
เอ้าทำไมอะพี่
ฮะ
ทำไมอะพี่
ก็บอกอยู่ก็โดนคดีอุ้มเด็ก
เอออุ้มเอ้ยไม่โดนเด็กอุ้ม ต้องใช้คำว่าโดนเด็กอุ้ม
เด็กคนไหนวะพี่
โอ้ยเหี้ยมี
พี่บ๊อบออกยัง
กูไม่มีใครทั้งนั้นแหละกูโดน
ทำไมมึงเห็นกูอยู่เนี่ยมึงเห็นกูออกยังล่ะ
ไกลแล้ว
เออ
ไกลแล้ว
มึงถามแปลกๆกูก็อยู่เนี่ย
ออกเมื่อไหร่
ไปแล้วนะพี่เจอกัน
เจอกันเจอกัน
รวมบ้าน
เจอกันเจอกัน
พี่บ๊อบไปก่อนนะพี่
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมดีจีเรียกรวมบ้านเดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยว
ไม่มีอะไร โอ้โหที่ วี ไอ พี ครับน้องๆ พี่ไม่อยากจะขิงหรอกแต่ที่มัน วี ไอ พี บอกแล้วยังไม่เจอพี่หรอกครับน้อง เพราะดวงกูใช้อ่ะใช้ไปหมดแล้ว อยากปักฉลามอ่ะ อันเนี้ย
ไม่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 
ไม่ใช่ก็เฮ้ย ส่งจี
ไม่เห็น
ส่งจีส่งจี
มึงเล่นแบบ
ยิงไปแล้วยิงไปแล้วส่งจีให้เพื่อน
กูไม่ได้ใกล้จุดเกิดแล้วนะไอ้เปรต เข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้า
ลวงลวงกูลวง
นะ ลงมาตี
เอาดิเอาดิ
พัดกูปลอกเราพัด
ลงมาเล่นให้หน่อย
เล่นเลยเจม ต้อง
กูล่วงกูล้มอยู่
เออกูรออยู่ แต่บังดิ เอาเล่นเลยเจม สักคนอ่ะสักคนอ่ะ
กูตายอ่ะกูตายอ่ะ ว้ากูตาย ว้า
เจอบ๊อบเจอบ๊อบ
ว้ากูตายว้า
อุ้ยโทษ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  ล้มล้มเออ
กูตายว้า
เอาหน่อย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 
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
รีบห่อรีบห่อ
ใครมีห่อมาห่อ
พี่ดูมีไม้ พี่ดูมีไม้ไม่ใช่หรอมึงไม่ปักไม้หรอพี่
เข้ามา
โอเคโอเค
เขาไล่เคสอื่นอยู่นะ
เขามาไล่เคสเราเดิม
ลีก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 
คนเดียว
ปล่อยไม้ปล่อยไม้ปล่อยไม้
เขาตายเปล่าวะ
ไม่ตาย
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 ทุบไปทุบไป
โลอะไรอ่ะ
มีใครลมหน่อยกระสุน
โอ้ยโดนยิงโดนยิง
เหนื่อยก็เล่นไป
เขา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 คน
เดี๋ยวทุบเองเดี๋ยวทุบเอง
ใครใครมีไม้เล่นเลยพี่
ไม้บอกสีเล่นไป
เจ็บเจ็บเลยสัตว์
ถอยถอยถอยมาเชเต้มา
มาเชเต้
มาเชเต้
มาเชเต้แล้ว
หันรถรอเลยหันรถรอเลยเตรียม
เดี๋ยวห่อให้เดี๋ยวนี้ห่อ
ใครมีห่อเตรียม
ถอยถอยกระบะถอยกระบะถอย
ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวห่อให้เดี๋ยวห่อให้เดี๋ยวห่อเองเดี๋ยวห่อเองหลบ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 เดี๋ยวห่อเองไอโบ้หลบ
ห่อห่อห่อ
เลือดละเลือด
ลงไม่ได้ลงไม่ได้เจม
มามามา
ไปเลยพี่เจมไปเลยพี่เจม
เซตบ้านนะงั้นกลับไป
แล้วขึ้นรถ
เดิมไหม
ไปเลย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 
พี่รถอยู่ไหนพี่พี่พี่
ลบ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 
ขับตามหลังให้ด้วยนะขับตามหลังให้ด้วยนะ
โอ้ลุดมาโอ้ลุดมา
เฮ้ยส่งจีให้เพื่อน
อุลุดมาอุ้ยพูดเลยอุลุดมาอุลุดมาอุลุดมาอู้ แจ้งกูเลย
ห่อแล้วห่อแล้วห่อแล้ว
รถพังให้พี่ใครเปลี่ยนรถให้พี่ใครเปลี่ยนรถ
ห่อแล้วห่อแล้ว
รถพังเฮ้ย
เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถขอเปลี่ยนรถหน่อย
เธอลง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  เธอลงขึ้นแท็กขึ้นแท็กขึ้นแท็กข้างหลังขึ้นแท็กข้างหลัง
แป๊บนึง แป๊บนึง
ขึ้นแท็กข้างหลังพี่
ไปไปไป
มือปืนมีได้มือปืนมีได้
ตำรวจอ่ะตำรวจอ่ะ ตำรวจอ่ะ ตำรวจอ่ะ
ใครตายไปไหนใครตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายรอ
ยังลองบุกไปไปกูกูกันให้กูกันให้กูกันให้อยู่
มาเลย
ไปไปไป
โดนปั๊บโดนปั๊บ
ตื่นเต้นจังเลย ตื่นเต้นจังเลย เอามาไป เอามาไป แปะแตกหนึ่งอ่ะ
เชี่ย คนแม่นเลย
มันเลยมันมัน
แม่นจริง
หาตรงนี้มา
ไอ้จัดไปไหน
ไปไหนมึงไปไหน
หนาวมึงจะหนีไหม
มึงจะหนีไหมมึงจะหนีไหม เออมึงไปไหนเออ
ไปไม่ถึงฝั่งฝัน มึงจะหนีไหม
หยุด
หยุด
เดี๋ยวมันกระเด็นกับมันนี่มันกระเด็นมันกระเด็นมันกระเด็นไปข้างล่าง
มาครบเลย
โอ้ย
มาโคตรเยอะ
มาแล้วทางสปูน เชี่ยรถพังแล้ว
ไม่ไม่ไหว
กูรอดอ้ากูรอดอ้า
ดับดับดับสองเลยครับเนี่ย
รวมแล้วรวมแล้วจับอีกคนนึงก่อนครับจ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 ับ
มีหมอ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 อยู่มีหมออยู่
มีเคสนะตลอดมีเคสนะ
ยิงให้ละเดี๋ยว
ตองเล็กหน่อยครับเหลือเคสนึงร้านสักร้านสักร้านสัก
มานี่มานี่
เมลเมลจับไป
cover cover ให้หน่อยหมอหมอหลบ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 
รถไฟแบบซี่ใช่ปะ
รถผมครับรถผมครับจ่า
เราขึ้นรถมา คนนี้คนอุ้มนะ
อุ้ย
ระวัง
เฉยไม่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 
คนนั้นคนร่วม
ต้องผมคนร่วมใช่ไหมพี่
แปดเจ็ดหกครับแปดเจ็ดหกครับ
พี่เม้งพี่เม้งขึ้นฮอเลยครับพี่ผมเอาผมเอาผู้หาไป
ไอ้บ๊อบนี่ว่ะรอดเฉย
รอดรอดรอด
เซ็งว่ะ
ไอ้บ๊อบมา
บัตรประกันผมไม่มี
ทุ่มยังโอ้โหไอ้สัตว์ ไม่แล้วอยู่ไหนมีอยู่ไหนมีในตู้ไหม
ไม่มีพี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเจอกันบ้าน
เดี๋ยวผมเล่นไอ้นี่ให้ผมเล่นไอ้นี่ให้ผมเล่นแบบไม่เข้าบวกเลยกัน โคตรตื่นเต้นเลย
ต้องไปโดนได้ไงเนี่ยไปเล่นวิธีไหนอะ
อะไรนะพี่
บัตรประกันหายโดนโดนวิธีไหน
ผมไปอยู่เลเบล แล้วมันก็มาประมาณสามสิบเอ่อสามสิบคนได้รวมผมคนเดียวใช่
ถ้ารวมเยอะมึงสวยนะไอ้เหี้ยกูบอกเลยมึงเล่น safe ตัวเองไว้
ได้ได้พี่ผมเล่น safe ผมไม่เล่นบวกอยู่แล้วรอบนี้บัตรประกันไม่มี
ไม่เป็นไร
เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ